การเตรียมผ่อนคลายล็อกดาวน์นะคะ โดยให้นั่งรับประทานอาหารในร้านที่ติดแอร์ 50% และ Open Air 75% นั้นนะคะ ร้านอาหารส่วนใหญ่ใน pattaya ขานรับนโยบายดังกล่าวค่ะ โดยทางด้านของนางสาวยุวธิดาจิรพัฒน์หรือว่าคุณแจน เจ้าของร้านป๋าเย็นตาโฟได้บอกนะคะว่า ที่ร้านนั้นเป็นร้านขายอาหารตามสั่งค่ะ แล้วก็มีการปรับตัวมาโดยตลอด เห็นว่าผู้ประกอบการประสบปัญหา อย่างเช่นร้านของตนไม่เคยทำ Delivery แต่เมื่อมีโควิดก็ปรับตัวเพื่อนำรายได้กระจายให้กับลูกค้า ที่ผ่านมาร้านก็ทำตามนโยบายมาตลอดตั้งแต่รอบแรก โควิดรอบ 2 รอบ 3 รัฐมีคำสั่งห้ามนั่งที่ร้าน ก็มีการซื้อของเตรียมเอาไว้นะคะ ประสบปัญหาขาดทุน แต่ทางร้านก็ยังโชคดีที่พยายามลงทะเบียนให้ลูกน้องฉีดวัคซีนถึง 90% ลูกค้าที่ต้องมาฉีดวัคซีนนั่งร้าน บางคนน่าจะยังไม่ได้ฉีด ส่วนการจะตรวจ Antigen Test Kit พนักงานนั้น ปัญหาค่าใช้จ่ายก็จะเป็นภาระของผู้ประกอบการ ในขณะที่นายนิรันดร์แน่นหนา ร้านพอดีดีพอข้าวแกงอยู่หน้าโรงพยาบาลบางละมุงก็บอกว่า ตั้งแต่ห้ามนั่งในร้านก็ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูขายเพียงข้าวแกงอย่างเดียว ซึ่งเรื่องเปิดขายให้นั่งแบบ 50% นั้นเห็นด้วย แต่ในส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนการตรวจ Antigen Test Kit แนวนโยบายเห็นว่าดีแต่ในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยาก เพราะบางคนยังไม่ได้ฉีด บางคนมาพร้อมกัน 3-4 คน บางคนฉีด บางคนไม่ได้ฉีด ในความเป็นจริงแล้วทางร้านก็มีการป้องกันอยู่แล้ว ทั้งเจ้าของร้านทั้งพนักงาน ร้านอยู่หน้าโรงพยาบาล มีการป้องกันมาโดยตลอด เรื่องชุดตรวจในการตรวจนั้น อยากให้รัฐมีชุดตรวจมาให้ เพื่อนำมาตรวจให้พนักงานตามนโยบาย ถ้าคนไม่ได้ตรวจ ทางรัฐจะรู้ได้ยังไง จะมีการตรวจสอบร้านอย่างไร ฝากไปถึงภาครัฐ ให้เร่งเรื่องวัคซีนจะดีกว่า หน้าที่ของผู้ประกอบการก็ต้องดูแล safety ตัวเอง หน้าที่ของประชาชนก็ต้องดูแลตัวเอง ถ้าทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองเราก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถ